สวัสดีค่ะอ่าลูกค้าหาโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนอยู่คะหรือว่าหาราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าอยากได้อ่ามือถือสเปคอ่ะแรงๆอะค่ะที่ไว้เล่นเกมแล้วก็ถ่ายรูปพวกเนี้ยค่ะเอาไม่เกินประมาณสองหมื่นนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะจะมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะจะเป็นอ่า Realme จี ที Neo สาม นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวใหม่ของแบรนด์ Realme เลยค่ะลูกค้าสนใจฟังคำแนะนำก่อนไหมคะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะอ่าจะมีจุดขายทั้งหมด สาม จุดนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะจะเป็นอ่า Speed Performance นะคะตัวนี้นะคะชิปเซ็ตแรงมากเลยค่ะแล้วก็ชาร์จแบตไวนะคะตัวนี้นะคะ ซี พี ยู นะคะจะเป็น ซี พี ยู ของ Dimensity นะคะ แปดพันหนึ่งร้อย ค่ะ ห้าจี นะคะตัวนี้นะคะเป็น Duo Chipset ค่ะคะแนน AnTuTu นะคะอยู่ที่แปดหมื่นเอ่อ แปดแสนสองหมื่นสองพัน ค่ะตัวนี้นะคะประสิทธิภาพนะคะทรงพลังเลยค่ะแล้วก็เป็นอ่า Super Dark Charge นะคะตัวนี้ให้ชาร์จไวมาเลย แปดสิบ วัตต์ค่ะแบตเตอรี่นะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะก็คือใช้งานแบบอ่า ทั้งวันได้เลยค่ะตัวนี้นะคะแล้วก็ชาร์จแบตเต็มไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพียง สามสิบสอง นาทีเองถ้าลูกค้ารีบไปธุระค่ะตัวนี้กระตุ้นแบตแป๊บเดียวค่ะนะคะแล้วก็เล่นเกมเต็ม speed เลยนะคะตัวนี้นะคะอ่าแล้วก็อ่าจุดขายที่สองนะคะจะเป็น speed design ค่ะจอลื่นไหลนะคะสไตล์สปอร์ตนะคะตัวนี้นะคะให้จอ โอ แอล อี ดี นะคะสีสันคมชัด หนึ่งพัน ล้านสีเลยค่ะการ touch screen นะคะตัวนี้ให้ค่า refresh rate มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะคะตัวนี้สไตล์ดีไซน์นะคะรวดเร็วค่ะสวยงามแล้วก็เรียวบางค่ะ แปดจุดสอง มิลลิเมตรนะคะเครื่องเบานะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมค่ะตัวนี้สไตล์จะเป็นสไตล์เดียวกับรถสปอร์ตค่ะนะคะแล้วก็จุดขายที่จุดขายที่สามค่ะจะเป็น Speed Shutter ค่ะตัวนี้นะคะจะถ่ายภาพคมชัดเลยแล้วก็โฟกัสไวนะคะกล้องหลักๆเลยนะคะเขาจะให้ความละเอียดมาถึงสูงสุด ห้าสิบ ล้านเลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นเลนส์กล้องของ Sony นะคะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ค่ะเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะคะถ่ายภาพกลางคืนนะคะสีคมชัดโฟกัสไวด้วยนะคะแล้วก็กล้องหน้านะคะจะอยู่ที่ สิบหก ล้านค่ะเป็น wide angle นะคะตัวนี้นะคะถ่ายเซลฟี่นะคะเก็บภาพมุมกว้างอะค่ะแล้วก็ถ่ายภาพ portrait คมชัดเลยนะคะตัวนี้ให้แรมมา สิบสอง กิกค่ะแล้วก็ความจำเครื่องนะคะ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะตัวนี้หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ ตัวนี้จะมีด้วยกันสองสีนะคะแล้วจะมีสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินอมม่วงค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะตัวนี้
ลูกค้าสนใจดูเป็นตัวไหนดูเป็นสีไหนดีคะ
อ่า อ่าเอาเป็นสีขาวก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ